สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เราก็มาถึงรายการสุดท้ายของเวทีวิจัยมนุษยศาสตร์ครั้งที่ 8 แล้วนะคะ ก็จะเป็นการถักถ้อยร้อยประเด็นมนุษยศาสตร์ที่แปรเปลี่ยนในโลกที่เปลี่ยนแปลง ดิฉันอยากจะสรุปว่าสิ่งที่เราได้จาก เวทีวิจัยมนุษยศาสตร์ 8 ครั้งที่ผ่านมารวมทั้งครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ จะมองไปถึงมนุษยศาสตร์ที่เกิดขึ้นในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ ดิฉันเห็นว่าความรู้ทางมนุษยศาสตร์ที่สะท้อนจากเวทีวิจัยมนุษยศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ความรู้ตามขนบเดิม แต่เป็นความรู้แบบปลดปล่อย คำถามก็คือ มนุษยศาสตร์แบบปลดปล่อย ปลดปล่อยจากอะไร นะคะ ดิฉันคิดว่าข้อที่1ก็คือปลดปล่อยจากอำนาจรัฐและวาทกรรมที่รัฐสถาปนา เป็นความรู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ตอบโต้หรือแม้แต่ต่อต้านรัฐที่มีอำนาจเหนือชีวิตและสังคมมากจนเกินไป เป็นความรู้ที่รื้อสร้างวาทกรรมที่ครอบงำวิธีคิดในการอธิบายปัญหาหรือ เข้าใจสังคมและชีวิต ประการที่2นะคะเป็นความรู้ที่ปลดปล่อยจากกระบวนทัศน์ครอบงำในวงวิชาการและในสังคม ดิฉันยกตัวอย่าง 4-5 กระบวนทัศน์นะคะที่มันครอบงำเราอยู่ ก็คือ การมองมนุษย์และสังคมแบบสารัฐนิยม การตกอยู่ในกับดักคู่ตรงกันข้าม การมองเห็นว่าแนวพัฒนาการของมนุษย์มีอยู่แนวเดียว มีแบบเดียวที่แน่นอนตายตัวนะคะ การแบ่งความรู้และชีวิตออกเป็นส่วนๆ แล้วให้ความสำคัญแก่บางมิติเท่านั้น หรือการมองเพศภาวะและความสัมพันธ์ระหว่างเพศด้วยมุมมองแบบปิตาธิปไตยและระบบคุณค่าเดิม ดิฉันคิดว่าในวงการมนุษยศาสตร์ไทย กระบวนทัศน์และวาทกรรมที่มีพลังครอบงำสูงสุดในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ แล้วในปัจจุบันก็ยังไม่หมดพลังไป นั่นก็คือความหมายของความเป็นไทยกระแสหลักที่เป็นรากฐานของวัฒนธรรมแห่งชาติที่มันกำหนดวิธีคิดของคนไทยในการทำความเข้าใจเรื่องต่างๆ ในการอธิบายปัญหาในการหาทางออกจากเรื่องต่างๆ ความรู้มนุษยศาสตร์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยจะพยายามแสวงหาความรู้เพื่อที่จะเข้าใจความเป็นไทยอันสูงส่งดีงาม และเพื่อที่จะทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม เพื่อรักษาความเป็นไทยตามแบบแผนเดิมเอาไว้ ดิฉันคิดว่า ลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งของความรู้ทางมนุษยศาสตร์ในอดีตที่มันยังมีลมหายใจอยู่ในปัจจุบันก็คือมันเป็นมนุษยศาสตร์ที่ปลอดจากการเมือง เป็นความรู้มนุษยศาสตร์ที่มุ่งแสวงหาและถ่ายทอดความจริงความดีและความงามแบบไทยตามนิยามของปัญญาชนกระแสหลักหรือของรัฐไทยพยายามจะยืนยันว่าภาษาไทยวรรณคดีไทยศิลปะไทยศาสนาของไทยดีและงามทัดเทียมหรือมีความเป็นสากลหรือดีกว่าตะวันตก นอกจากนี้ยังมี ความรู้ทางมนุษยศาสตร์บางส่วนที่ได้รับการสร้างขึ้นภายใต้อิทธิพลของอุดมการณ์ชาตินิยมแบบเชื้อชาตินิยม อย่างเช่นประวัติศาสตร์ภาษาวรรณคดี เป้าหมายในการสร้างและปลูกฝังความรู้ ที่นักมนุษยศาสตร์อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็คือเป็นมนุษยศาสตร์เพื่อความเป็นไทยทางจิตใจรวมทั้งปลูกฝังคุณธรรมไทย เป็นการ ถ้าศึกษาภาษาหรือวรรณคดีของชาติอื่นก็เพื่อจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยมีความรู้แบบสากลเข้าใจศิลปะวัฒนธรรมสากลแบบชาติที่เจริญแล้วแต่ว่ายังคงรักษาความเป็นไทยทางจิตใจอยู่เสมอ มิใช่เพื่อที่จะเข้าใจหรือเข้าถึงหรือวิพากษ์วิจารณ์ความจริงความดีความงามแบบตะวันตกในบริบทสังคมและวัฒนธรรมตะวันตก ความรู้มนุษยศาสตร์แบบเดิมแบบที่ดิฉันกล่าวมานี้อาจจะเคยมีคุณค่าในอดีตแต่เมื่อมาถึงปัจจุบันนะคะซึ่งเป็นยุคที่เราประสบกับความเปลี่ยนแปลงอย่างมโหฬารที่สุดนะคะอย่างที่เมื่อวานพูดกันถึงมนุษยศาสตร์ดิจิทัลหรือที่อาจารย์เคลกก็พูดไว้ตั้งแต่วันแรกนะคะวันนี้อาจารย์วีระก็พูดถึงเสรีนิยมใหม่ ดิฉันคิดว่าในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างไพศาลนี้ความรู้มนุษยศาสตร์แบบเดิมมัน ไม่เอื้อให้คนไทยน่ะ ปรับตัวในโลกที่เปลี่ยนแปลง ดิฉันคิดว่าความรู้ทางมนุษยศาสตร์ ที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยระยะหลังๆนะคะรวมทั้งเวทีวิจัยมนุษยศาสตร์ทั้ง8ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นความรู้แบบปลดปล่อยในหลายแง่ด้วยกัน ในแง่แรกนะคะก็คือกลุ่มคนที่นักมนุษยศาสตร์สนใจจะมีความหลากหลายมากขึ้นไม่ใช่ชนชั้นสูงแต่เป็นชนชั้นกลางและชนชั้นล่าง ไม่ใช่เพศภาวะที่แต่ละเพศมีสารัถะตายตัว เช่นมีการศึกษาอัตลักษณ์ที่ลื่นไหลของเพศที่3ซึ่งเมื่อวานนี้ห้องที่เสนอเรื่อง เซ็กซี่แพนเค้กห้องที่เสนอเรื่องเลสเบี้ยนก็จะมีคนฟังเยอะเลยนะคะ มนุษยศาสตร์แบบที่เกิดขึ้นในระยะหลังเนี่ยไม่ใช่เรื่องของส่วนกลางไม่ใช่คนของชาติใดชาติหนึ่งที่ผูกติดกับรัฐชาติหนึ่งหนึ่งแต่ศึกษาคนชาติพันธุ์ต่างๆเช่นมาลายูขมุลาวไตรวมทั้งคนชายแดนและคนพลัดถิ่นมากขึ้น นักมนุษยศาสตร์ในปัจจุบันสนใจสิ่งที่เป็น ส่วนประกอบของรัฐชาติหรือศึกษารัฐชาติน้อยลงแต่สนใจท้องถิ่นชายแดนอาเซียนหรือโลกมากขึ้น สนใจความสัมพันธ์ระดับรัฐน้อยลงสนใจความสัมพันธ์ระดับประชาชนมากขึ้น ปรากฏการณ์ทางสังคมที่นักมนุษยศาสตร์สนใจศึกษาก็หลากหลายนะคะอย่างเช่นในงานที่เราจัดครั้งนี้เนี่ยก็จะมีบทความที่พูดถึงการบวชเรียนของคนหนุ่มเช่น พระป่าในอดีตหรือการ เข้าถึงศาสนาของคนหนุ่มในปัจจุบันมีการศึกษาบทบาทของคนหลากหลายกลุ่มในการสร้างรัฐสมัยใหม่และสร้างชาติมีการมองไปถึงความอ่อนแอของรัฐและกฎหมายมีการพูดถึงการต่อต้านรัฐหรือต่อต้านสังคมในปฏิบัติการต่างๆในชีวิตประจำวันอย่างเช่นการเขียนการอ่านวรรณกรรมการเสพศิลปะการใช้ภาษาของกลุ่มสังคมใหม่ๆหรือกลุ่มสังคมเดิมแต่ว่า เป็นกลุ่มที่เปลี่ยนแปลงจนแตกต่างไปจากเดิมมากแล้ว มีการวิเคราะห์การสร้างหรือการตอบโต้วาทกรรมที่แฝงเร้นอยู่ในความรู้ภาษาวรรณกรรมเพลง พิธีกรรมงานประเพณีสัญลักษณ์ซึ่ง เรื่องเหล่านี้เนี่ยเราจะเห็นในบทความที่ นำเสนอในคราวนี้นะคะ มีการศึกษา การปฏิบัติการทางสังคมหรือการปฏิบัติการทางการเมืองเพื่อเปลี่ยนสัมพันธภาพทางอำนาจของคนในมิติทางชาติพันธุ์ก็มีทางชนชั้นก็มีท้องถิ่นหรือเพศภาวะด้วยนะคะ มีการมองถึงความซับซ้อนย้อนแย้งของความคิดอารมณ์ความรู้สึกจิตใจระบบคุณค่าในบริบททางสังคมวัฒนธรรมที่มีพลวัต มีการตั้งข้อสงสัยหรือทำความเข้าใจใหม่ในความซับซ้อนความเลื่อนไหลของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะคะเช่นความรักความหวังความกลัวมีการรื้อสร้างอัตลักษณ์ตัวตนซึ่งเรื่องแบบนี้ก็พวกเราทุกคนก็คุ้นเคย ทีนี้เป้าหมายของมนุษยศาสตร์ดิฉันก็คิดว่ามันเปลี่ยนไปมากนะคะนอกจากกลุ่มคนที่นักมนุษยศาสตร์สนใจศึกษาจะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเป้าหมายเปลี่ยนไปมากๆก็คือเป็นการ ศึกษาเพื่อจะเสริมสร้างทัศนวิพากษ์โต้แย้งต่อต้านความคิดที่ครอบงำเพื่อปลดปล่อยมนุษย์ให้มีอิสระภาพและเสรีภาพ เราคงเข้าใจตรงกันนะคะว่าอำนาจที่มันซึมลึกแล้วก็มีพลังเหนือชีวิตผู้คนอย่างยิ่งเนี่ยก็คืออำนาจในการนิยามว่าอะไรคือความจริงความดีหรือความงามซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนักมนุษยศาสตร์เคยทำหน้าที่ในการสร้างหรือการผลิตซ้ำความหมายของความจริงหรือความดีหรือความงาม อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ ความรู้มนุษยศาสตร์แบบใหม่ที่เราทำกันมาในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่ามันเป็นความรู้ที่มุ่งเพิ่มอำนาจและพื้นที่แก่คนในระดับประชาชน แล้วก็พยายามที่จะทำให้มนุษย์ ฉลาดขึ้นในการทำความเข้าใจความสัมพันธ์ที่หลากหลายและซับซ้อนระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมทางสังคมวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองศาสนาภาษาระบบคุณค่าศิลปะ โดยเป้าหมายลึกลงไปก็คือเพื่อให้มนุษย์เนี่ยมองเห็นทางเลือกและก็สามารถแก้ไขปัญหาให้ได้ดีขึ้น ความรู้มนุษยศาสตร์อีกส่วนหนึ่งที่เราสร้างกันมาในระยะหลังเนี่ยนะคะเป็นความรู้ที่มุ่งให้เกิดความเข้าใจตัวเองและความเข้าใจคนอื่นอย่างลึกซึ้งและรอบด้านขึ้นมองเห็นอะไรที่เป็นเรื่องของความย้อนแย้งมากขึ้นมองเห็นอะไรที่มันไม่ลงตัวที่มันคลุมเครืออยู่ในชีวิตเนี่ยมากขึ้น เรา หวังด้วยนะคะว่าความรู้แบบที่พวกเราสร้างเนี่ยมันจะนำไปสู่การที่เราจะเห็นอกเห็นใจทั้งตัวเองและทั้งคนอื่นมากขึ้นซึ่งมันก็จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ดีขึ้น ในแง่ของตัวบทที่ใช้ในการศึกษานะคะ ตัวบท ที่นักมนุษยศาสตร์ในระยะหลังนำมาใช้ในการศึกษาเนี่ยดิฉันก็คิดว่ามีความแตกต่างหลากหลายออกไปอย่างมากเลยนะคะอย่างศิลปะแขนงต่างๆไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมไม่ว่าจะเป็นทัศนศิลป์อย่างสถาปัตยกรรมประติมากรรมจิตรกรรมภาพถ่ายภาพยนตร์ กลายเป็นตัวบทที่ถูกนำมาวิเคราะห์ถูกนำมา ศึกษาเพื่อหาความหมายที่มันอยู่ลึกลงไปนะคะมีการนำกฎหมายมาใช้มีการศึกษาภาษาในแง่มุมต่างๆมีการศึกษาพิธีกรรมมีการศึกษางานเขียนประเภทต่างๆงานเขียนทางประวัติศาสตร์งานเขียนประวัติศาสตร์ศิลปะ แล้วก็งานเขียนในรูปอื่นๆนะคะ ประเด็นที่นักมนุษยศาสตร์สนใจศึกษา ก็จะหลากหลายมากเป็นประเด็นที่ตอบปัญหาของมนุษย์และสังคมในสภาวะปัจจุบันมากขึ้นนะคะแม้แต่นักประวัติศาสตร์ก็สนใจปัจจุบันมากขึ้นหรือสนใจศึกษาอดีตก็เพื่อที่จะมอง ความ ซับซ้อนในอดีตแล้วก็นำมาสู่ความเข้าใจปัจจุบันแล้วก็มองไปสู่อนาคตได้ดีขึ้น ประเด็นที่ศึกษาจะเป็นประเด็นที่มุ่งไปสู่การค้นหาทางออกจากปัญหาทางสังคม วัฒนธรรม จิตใจ อารมณ์ความรู้สึก อย่างเช่นความขัดแย้ง ความรุนแรง ความสับสน ความหวัง ความกลัว ความเสี่ยง ความรู้มนุษยศาสตร์ที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยจึงให้ทางเลือกที่แตกต่างหลากหลายมากขึ้น การศึกษาวัฒนธรรมของชาติอื่นสังคมอื่น ชาติพันธุ์อื่นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีความเข้าใจจะพยายาม มีความพยายามจะเข้าใจวิธีคิดหรือวัฒนธรรมที่แตกต่างหรือมีลักษณะเฉพาะมากกว่าเพื่อที่จะเปรียบเทียบในเชิงสูงต่ำหรือเพื่อสรรเสริญหรือเพื่อประณามหรือเพื่อเอาอย่างเพื่อหลีกหนีหรือเพื่อกีดกันเบียดขับออกไป ในแง่ของวิธีการศึกษานะคะมนุษยศาสตร์มีความพยายามที่จะแสวงหามุมมองใหม่กรอบคิดหรือวิธีคิดใหม่ๆในการสร้างความรู้แทนการผลิตซ้ำความรู้เดิม แต่เดิมเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่าวิธีวิจัยทางมนุษยศาสตร์เนี่ยผูกพันกับความคิดแบบมนุษย์นิยมเนี่ยสูง คือเป็นวิธีการตีความตัวบทเพื่อเข้าใจความจริงของชีวิตมนุษย์ ซึ่งหมายรวมไปถึงความคิดจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ด้วยนะคะ โดยอาศัยคุณสมบัติความเป็นมนุษย์ที่นักมนุษยศาสตร์มีอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศักยภาพทางปัญญาทางจิตใจทางอารมณ์ทางความรู้สึกของนักมนุษยศาสตร์เอง เพื่อที่จะตีความตัวบทที่ตัวศึกษา เพื่อจะนำไปสู่ความเข้าใจมนุษย์ นักมนุษยศาสตร์ที่ดีใน วิธีวิจัยแบบเดิมเนี่ยนะคะ จะต้องเป็นคนที่พัฒนาศักยภาพของตนเองให้สูงที่สุด ทำให้ตัวเองมีสติปัญญาที่หลักแหลมที่สุด มีญาณทัศนะ มีวิสัยทัศน์ มีจิตใจที่อ่อนไหว เพื่อที่จะเข้าถึงความจริงอันลุ่มลึกเกี่ยวกับมนุษย์ อันนี้ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าในวงการมนุษยศาสตร์ไทยในอดีตจะมีสิ่งเหล่านี้แค่ไหนนะคะ แต่ว่าอันนี้หมายถึงนักมนุษยศาสตร์โดยทั่วไปนะ หวังว่าจะใช้ศักยภาพของมนุษย์เนี่ยในการเข้าถึงความจริงเกี่ยวกับมนุษย์ เพราะฉะนั้นก็จะต้องทำให้เซลฟ์ของตัวเองเนี่ยแหลมคมอ่อนไหวที่สุดนะคะ จนสามารถสร้างความรู้ทางมนุษยศาสตร์ที่จรรโลงสติปัญญาและจิตใจของมนุษย์ให้สูงส่งขึ้น จนบางคนก็